ทำไม ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมไม่ดูแลตัวเอง บีบลอง ครีมพิษงู สูตรลดริ้วรอย ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ ดูตึงกระชับ และกระจ่างใส สวย เลิศ พร้อม บีบลอง ครีมพิษงู พ่นความสวย สยบทุกสายตา
บีบลองครีมพิษงูสูตรลดริ้วรอย สั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เก้า ห้าพัน
พี่วอก นี่ชมพูเพิ่งไปงานไทยเที่ยวไทยมาค่ะไปเจอแพ็กเกจเที่ยวกระบี่น่าสนใจมากๆเลยพี่วอกนี่ พี่วอกไปกับชมพูนะคะ
ไปทะเลหน้าฝนเนี่ยนะ
เน่ ก็เพราะมันเป็น low season ไงแพ็กเกจมันเลยถูก พี่วอกลองคิดดูนะคะไปเที่ยวทะเลหน้าฝนเนี่ยเวลาเราเล่นน้ำทะเลตัวมันเปียกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ต้องกลัวฝนไง
อืมน้องชมพูไปทะเลนะยังไงหน้าฝนยังไงมันก็แดดแรงอยู่ดีพี่กลัวน้องชมพูจะหน้าดำซะเปล่าๆนะ พี่คิดออกแล้ว พี่มีอะไรเด็ดกว่านั้นอีกทำไมเราสองคนไม่ไปเช่าหนังมาดูสักเรื่องหนึ่งแล้วนอนกอดกันอุ้ยโรแมนติกจะตายกุ้งยิง
โอ้ย
วาย
นี่ หาเหตุผลร้อยแปดแบบเนี้ยถามจริงๆเหอะไม่อยากไปหรือว่าขี้เกียจกันแน่
พี่ขี้เกียจ ว้ายโอ้ยพองเป็นคางคกเลย ใจเย็นนะจ๊ะแฟนจ๋าโอ้ยอย่าเพิ่งพองนะอย่าเพิ่งพองนะโอ้โห นี่ใจเย็นนี่เอางี้ดีกว่าไว้รอพี่ขยันขึ้นมาเมื่อไหร่นะพี่จะพาน้องชมพูไปเที่ยวทะเลเลยแต่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าช่วงนี้พี่จะขยันขึ้นมาเมื่อไหร่ โอ้ยง่วงจังเลยอ่ะนึกขึ้นได้ช่วงนี้พี่ง่วงไปแล้วไม่รู้ง่วงง่วงง่วง
พี่ว่า
โอ้ยจริงๆเที่ยงทีไรง่วงตลอดนี่โอ้ยตาจะปิดอยู่แล้ว
พี่ว่า เข้ามาเลยฉันไม่ได้ล็อก
ชมพู่ ไปเที่ยวกันเถอะ ทะเลทะเล เอา หน้าตาเครียดเชียวเป็นอะไรอะ
ฉันคงไม่ได้ไปทะเลกับเธอแล้วแหละ
ทำไมอะฉันอุตส่าห์ซื้อบิกินี่มาเตรียมตัวไปแล้วเนี่ย
ย้อนไปด้วย ใส่บิกินี่ ลำเลย
ก็พี่ว่องนะสิไม่อยากไปฉันชวนเท่าไหร่ก็ไม่ยอมไปบอกว่าแดดมันแรงกลัวว่าฉันจะตัวดำอ่ะ
ถ้าเป็นเรื่องนั้นน่ะเธอไม่ต้องห่วงเลย ฉันมีนี่ อ่ะ B-Blanc ซี ซี Cream All in One ตัวนี้นะเป็นทั้งรองพื้นและครีมกันแดดเลยนะใช้แล้วปรับสีผิวที่มัวมองไม่สม่ำเสมอให้ดูเนียนเรียบแล้วก็กระจ่างใสทันทีที่ใช้เลยนะดูหน้าฉันสิแต่งหน้ามาทั้งวันยังเป๊ะอยู่เลย
เอ๊ะแต่ว่าแดดแรงขนาดนี้เนี่ยจะเอาอยู่เหรอ
อยู่แน่นอนเพราะตัวเนี้ยมี เอส พี เอฟ สี่สิบเก้า พี เอ บวกบวกเลยนะปกป้องได้ทั้ง ยู วี เอ และ ยู วี บี รับรองว่าเธอออกไปตากแดดนานแค่ไหน ผิวเธอก็ไม่หมองหรอก
ขอบใจมากนะจียอนแต่ว่า คราวนี้ฉันคงไปกับเธอไม่ได้อ่ะ เอางี้ก็แล้วกัน เธอเอาแพ็กเกจของฉันกับพี่ว่องเนี่ยไปให้เพื่อนคนอื่นดูเผื่อว่ามีใครเขาอยากไป
เสียดายจังเลยอ่ะ
อืม
แต่ไม่ต้องคิดมากนะ ครั้งนี้ไม่ได้ไป คราวหน้าไปด้วยกันเนาะ
อืมยังไงก็เที่ยวเผื่อฉันด้วยนะ
ได้เลย ไปก่อนนะ
บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยนะ
บาย
โอ้ย
น้องชมพูจ๋า ไป ไปเที่ยวทะเลกัน
เฮ้ย ทำไมแต่งตัวแบบนี้พี่วอก
พี่มาคิดคิดดูแล้วนะพี่ว่าการไปทะเลหน้าฝนเนี่ยมันก็โอเคนะแดดมันคงไม่แรงมากนะหรอก
เปลี่ยนใจตอนนี้ไม่ทันแล้ว
อ้าว
ก็ชมพูอ่ะเพิ่งยกแพ็กเกจของเราอ่ะให้จียอนเอาไปให้เพื่อนคนอื่นแล้วอะดิ
ฮะ ให้จียอนไปเที่ยวกับเพื่อนคนอื่น
เออ
ไม่ได้เลยไปซื้อแพ็กเกจใหม่เดี๋ยวพี่ไปรอในรถยังไงก็ต้องไปจียอนรอพี่ด้วย
พี่วอก จะแต่งตัวแบบนี้หรือไงเนี่ย
อย่าเพิ่งให้เพื่อนไปนะพี่ไปด้วยพี่อยาก
พี่วอก
ทำไม ฉันไม่ดีตรงไหน ทำไมต้องทำแบบนี้ ทำไมต้องเป็นเรา ทำไมไม่ดูแลตัวเอง บีบลอง ครีมพิษงู สูตรลดริ้วรอย ช่วยให้ผิวแลดูอ่อนเยาว์ ดูตึงกระชับ และกระจ่างใส สวย เลิศ พร้อม บีบลอง ครีมพิษงูพ่นความสวย สยบทุกสายตา